ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ brinkkty and Friends โอ้น่ากลัวสัสๆน่ากลัวสัสๆมันจะมาเต้น วันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนมาออกอีเวนต์ซึ่งบิงก็เลยขนเพื่อนมาทั้งหมดเลยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาอีเวนต์ทั้งทีเราอยากมีอะไรให้มันดูน่ารัก เราก็เลยจัดไปเลยค่ะแต่งตัวเหมือนกันอ่ะเป็นยังไง
น่ารักไง
น่ารักปะ
น่า
น่ารักก็คือตั้งแต่เดินเข้ามาเขาถามว่าเอ๊ะน้องมาเต้นหรือเปล่า
รัก
น้องมาโชว์
น้องเป็นหางเครื่องหรือเปล่า
คือวันนี้เนี่ยเรามางานเปิดตัวของ Be Nice นะคะ เป็น Be Nice Natural Series กันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่า Be Nice เนี่ยมีอะไรบ้าง คือถ้าพูดถึงความหอม Be Nice นี่ถือว่าเป็น
กินขาด
ผิวดีขนาดนี้ใช้อะไร
บีไนท์บีไนท์
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Be Nice เขามีออกมาหลายซีรีส์หลายตัวมากๆ
คือ Be Nice นะคะเขาเป็นครีมอาบน้ำที่มาจากธรรมชาติ 98% เลย
คือแต่ละสูตรของเขาก็คือธรรมชาติล้วนๆ แล้วบอกเลยว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ถึง 12 เท่าแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย คือถ้าเพื่อนๆ บางคนยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเขามีสูตรอะไรบ้าง แล้วมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูoutfit ของพวกเรากันก่อนละกัน ว่าวันนี้พวกเราน่ารักขนาดไหน แล้วเดี๋ยวพาเข้าไปในงานกันค่ะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ ขวาหัน หน้าเดิน Be Nice ค่ะตอนนี้นะคะเรามาที่ซุ้มแรกกันแล้วนะคะ โซนแรกบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่บิงใช้ตั้งแต่ตอนที่คลิปที่เราไปถ่ายคิวปิดกันแล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว English Pear and Freesia นะคะ คือกลิ่นอ่ะเขาจะหอมมากๆ คือตัว texture เนื้ออย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นมันก็จะเป็นใสๆ ซึ่งเวลาอาบน้ำไปอะไรเงี้ยผิวมันก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยเรื่องของปรับสีผิวให้สว่าง glow กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวสวยเช้าจรดเย็นเลยค่ะ
คือเวลาเราอาบอะ เราจะเอาถูที่ตัวก่อนใช่ปะพอเปิดน้ำผสมที่ตัวนี้ฟองมันก็จะฟูก็คือแบบความเข้มข้นของมันเหมือนถูกกระจายแล้วฟองมันก็จะทั่วตัวเราพอเราถูไปฟองมันไม่บาดอะคือมันนุ่มมันหอมความหอมมันกระจายไปทั่วตัวคือกลิ่นเนี้ยเรารักที่สุด
อันนี้แค่สูตรแรกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเพราะว่ามีสูตรอื่นๆอีกเยอะแยะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปที่สูตรต่อไปเลยค่ะ ขวาหัน หน้าเดิน สำหรับซุ้มต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เราก็ใช้ตั้งแต่คลิปที่เราไปออกเดทมาเหมือนกัน เพราะตอนนั้นได้มาแล้วเป็นกลิ่นที่อันเนี้ยบิงชอบที่สุดเพราะบิงรู้สึกว่ามันหอมมาก คือมัน feeling แบบมีความ fruity เนาะ
อันนี้คือกลิ่นทับทิมกับอะโวคาโด ซึ่งเขาจะมีแบบ pomegranate treatment กับ avocado oil ซึ่งมันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ก็ทำให้ผิวเราอ่ะกระจ่างใส แล้วก็ดูแบบฉ่ำ glow
สูตรนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้แก่ปราการผิว
ใครชอบกลิ่นหอมที่มันดูเป็นมีความ fruity อ่ะตัวเนี้ยจะตอบโจทย์มากๆ ก็คือจะเป็นตัว Be Nice Natural Pomegranate and Avocado นะคะ อันเนี้ยหอมจริง หอมแบบใช้แล้วทั้งวันอ่ะ
คือติด
อะไรติด
ติดใจหมายถึงว่ากลิ่นมันก็ติดตัวเราก็ติดใจไง
เอาเป็นว่ากลิ่นนี้เนี่ยใครที่เป็นสาวที่ชอบความ fruity เรารู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ใครยังไม่ได้ลองว่ากลิ่นเนี้ยบิงเชียร์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกลิ่นต่อไปว่าเป็นกลิ่นอะไร ซ้ายหัน
สายอะไร
กลับหลังหัน
กำลังหันก็ต้องไป
ต้องไปฝั่งนี้ดิ
ยกมือขึ้น ยกมือขวาขึ้น หน้าเดิน
Is this what you want now? Feels like you're looking for something better. Uh-huh, uh-huh. Is this what you want now? Or is it because you can't forget her? Uh-huh, uh-huh.
มาที่บูธต่อไปนะคะ อันนี้บอกเลยว่ามีความน่ารักสดใสมากๆนะคะ เพราะว่าบูธนี้เนี่ยจะเป็นความพีชเลย แค่สีก็บอกแล้วว่ากลิ่นมันจะหอมขนาดไหน
โซนเนี้ยชื่อโซนว่า Love Me Peach ก็คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นสูตรที่พิงใช้ แล้วก็คือพี่สาวเบลล่าสุดสวยของเราอ่ะเขาก็เป็นคนเลือกกลิ่นกับบีไนด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 3 กลิ่นของดอกไม้ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Love Sakura แล้วก็มี Love Peony แล้วก็มี Love Rosy ก็มีทั้งหมด 3 กลิ่นแบบหอมคุณหนูมากๆ
นอกจากจะหอมจากพีชที่ผสมกับสารดอกไม้แล้วนั้น ก็คือยังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอีกด้วย
ถ้าใครเป็นคนชอบพีชแล้วก็มีความดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้ต่างๆเนี่ยกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆ คือความลูกคุณหนูใดๆกลิ่นนี้ใช้แล้วหอมมากเลยใช่ไหม
หอมหอมมากคือกลิ่นติดทนมากอ่ะคือสมมติว่าพิงอาบน้ำตอนเช้าใช่ป่ะตอนเย็นยังติด อันนี้ไม่ได้อวยนี่พูดจริงๆเพราะว่าใช้จริงๆ
เอาเป็นว่ากลิ่นนี้สาวหวานสาวสดใสเป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกลิ่นต่อไปว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเราพามาโซนสีฟ้า โซนสีฟ้าแบบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกยังไงอะ
Fresh มากสดชื
สะอาด
่น
ใช่ เพราะว่าโซนนี้นะคะ เขาจะเน้นเรื่องของความ fresh ความสดชื่น มั่นใจแบบไร้กลิ่นอับ แล้วก็ปกป้องผิวจากพวกมลภาวะต่างๆ ด้วย เอาง่ายๆ คือตั้งแต่ผิวกายจรดจุดซ่อนเร้นเลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า anti pollution แบบพวก PM 2.5 ด้วย เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เราเชื่อว่าแค่เห็นสีทุกคนก็จะนึกออกแล้วว่ากลิ่นมันจะหอมประมาณแบบสดชื่นเนาะแบบคุณผู้ชายใช้ได้คุณผู้หญิงใช้ดี ในโซนนี้เขาจะแบ่งเป็น 2 ตัวนะคะ ก็จะมีทั้งสำหรับผิวแล้วก็สำหรับจุดซ่อนเร้นค่ะ
ก็คือโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น B9 Anti Pollution นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องผิวจากฝุ่นที่เล็กกว่า PM 2.5 แถมยังช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวที่ถูกทำลายอีกด้วย
แล้วก็ยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าโซน fresh เนี่ยเขามีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่แบบหน้าต่ำมากๆ ก็คือตัวไหนคะคุณสลัด
B Night Dio Face for Sensitive Skin นะคะ ก็คือปกติอะเราเป็นคนที่เหมือนแบบมีกลิ่นอับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันไม่ค่อยสดชื่นอะเวลาไปไหนก็จะเซ็งๆทั้งวันเลยอะแต่ว่าพอเราใช้อันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสดชื่นไม่มีกลิ่นอับเลย
มูใช้ที่ไหนนะ
รันนี่น้องของสลันเอง ตั้งแต่ใช้อันเนี้ยรันนี่ก็คือมั่นใจไม่มีกลิ่นอับสะอาดแล้วสดชื่นแล้วยิ่งหน้าร้อนอะ
คือน้องอยากจะเฉิดฉาย
ใช่เพราะบางทีน้องไม่ได้ออกมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอใช้อันเนี้ยน้องรู้สึกเอ้ยพี่รันหนูสดชื่นแล้วขอบคุณมากๆนะคะ
อันนี้พาดู product คร่าวๆแล้วว่าของ B Night เนี่ยมีตัวไหนบ้าง ซึ่งจะบอกเลยว่าครีมอาบน้ำหรือเจลอาบน้ำแต่ละอันของ B Night เนี่ยคือตอบโจทย์กับสภาพผิวของสาวๆ ที่แบบหลากหลายมากๆนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้เลยตามความชอบว่าเฮ้ยชอบกลิ่นแบบไหนผลไม้หรือจะเป็นพีชหรืออะไรใด ๆ มีตอบโจทย์หมดเลยทุกสภาพผิวทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมที่ทาง B Night เขาจัดก่อนวันนี้ก็คือจะมีโซนจัดดอกไม้แล้วก็ชุดนอนแบบปังมากไปเลยค่ะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นโซนสุดท้ายบอกเลยว่าโซนเนี้ยคือเพื่อนๆแบบเนี่ยไปสิงกันอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเตรียมเลือกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีชุดนอนที่collab กันเป็นคอลเลกชันของ B Night กับ Wintel นะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเลือกดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยชอบชุดนอนแบบไหนสไตล์ไหน ทำไมถึงเลือกตัวเนี้ย
เพราะว่าเราอะไม่ค่อยมีชุดนอนสไตล์นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขายต่อปอมเฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า เราว่ามันดูใส่สบายในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนอย่างเงี้ย
ก็บอมเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันเรียบร้อยดีอะเป็นเสื้อกับกางเกงขายาว
ชอบอันนี้อันเนี้ยเป็นชุดคลุม ซึ่งเขาจะมี2สีใช่ไหมมีสีฟ้ากับสีเหลืองแต่ของพิงก็ชอบสีฟ้า แล้วก็ที่สำคัญคือมีกางเกงขาสั้นด้วยน่ารักมาก
แต่จริงๆคือชอบอันเนี้ยเพราะว่ากลิ่น
ของเฟิร์นชอบอันนี้นะคะ
น่ารักมากอะ
น่ารักมากมันแบบมีความฟุ้งฟิงเป็นเสื้อคลุมใส่ได้ แล้วก็คือนอกจากจะใส่เป็นชุดนอนได้แล้วเนี่ย เอาไปคลุมกับพวกชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้คือเลิศมาก
เมื่อกี้พาไปดูชุดนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเลือกกลิ่นที่ตัวเองชอบแล้วกันว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะชอบกลิ่นไหนกันมากที่สุดเพราะอะไรถึงชอบกลิ่นนั้น แล้วก็ที่ทุกคนเห็นข้างหลังนะคะ ที่งานนี้เนี่ยเขามีดอกไม้เยอะแยะมากมายเนี่ยเพราะสารสกัดส่วนใหญ่ของ Be Nice Natural นะคะมาจากธรรมชาติถึง 98% นะคะแล้วก็สารสกัดหลักเนี่ยมาจากดอกไม้แล้วก็ Essential Oil งานนี้ก็เลยเต็มไปด้วยดอกไม้ เอาง่ายๆคือใครแบบหวานๆสาวแบบสดใสสดชื่นสำหรับของบิงนะคะกลิ่นที่บิงชอบแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆมากที่สุดคือเราใช้อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่ากลิ่นนี้หอมมากเลยก็คือ Pomegranate and Avocado นะคะ คือมันเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วสดชื่นทั้งวันนะแล้วก็บิงชอบอย่างหนึ่งคือเจลอาบน้ำเขาว่ามันจะเป็นตัวครีมใสๆ เวลาเราทาไปกับผิวว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันเลย แล้วกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แนะนำมากๆ โดยเฉพาะสาวๆที่ชอบกลิ่นแนว fruity เป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์ที่สุด
ของเฟิร์นนะคะ เฟิร์นก็จะชอบเป็น B9 Anti Pollution ค่ะ เพราะว่าแบบช่วงเนี้ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อน คือมันแบบมันอับทางร่างกายก็เลยเลือกสูตรดี เพราะว่าความสะอาดเน้นความสะอาดเป็นหลักค่ะ
ส่วนของปอมนะคะปอมชอบเป็นตัวสีเขียวค่ะ English Pear เพราะว่าจริงๆอ่ะใช้อยู่แล้วสีเขียวแต่ว่ายังไม่ลองอันนี้เพราะว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยเนาะแล้วคือเนื้อเจลก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบเอออันนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับเราเพราะว่าแอบไปดมมาแล้วว่าแบบหอมมาก
ของพิงนะคะ พิงชอบกลิ่น Love Rosie จากโซน Love Me Peach คือพิงก็ชอบกลิ่นเนี้ยเพราะว่าแบบมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมสดชื่น แล้วก็เป็นกลิ่นของดอกไม้แบบนอกจากว่าแบบจะสดชื่นแล้วมันก็จะมีกลิ่นหวานๆอะไรเงี้ยก็จะเหมาะมากๆกับแบบสาวๆที่แบบเฮ้ยชอบกลิ่นแบบดอกไม้
ซาร่านะคะชอบ B Nice Deo Fresh ค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะมางานนี้เราชอบ English Pear and Freesia เพราะว่าเราใช้อันนั้นมาตลอด ปกติอะเราดูแลแค่ผิวกาย แต่คือตอนนี้รันนี่ต้องได้รับการดูแลบ้าง ก็เลยคิดว่าควรใส่ใจน้องบ้าง
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมางานอีเวนต์เนาะคิดว่า Be Nice เนี่ยเป็นอีกแบรนด์นะ ถ้าใครหาเจลอาบน้ำที่ดูแลผิวเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็มีหลายกลิ่นให้สาวๆเลือกด้วยอย่างวันนี้ แต่ละคนคนละ character ก็เหมาะกับแต่ละสูตรที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาติถึง 98%นะคะ ถ้าใครอยากได้อยากไปตำนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบิงจะขึ้นช่องทางจัดจำหน่ายให้นะคะรับรองว่าใช้แล้วถูกใจไหม
ถูกใจ
อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์